สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ Music Hub Review วันนี้เราก็มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้ครับ ไอเทมสุดพิเศษอีกแล้วสำหรับ KAZUKI KZ เก้าสิบห้า ครับผม ความพิเศษของเจ้ากีตาร์ตัวนี้ก็คือเป็นกีตาร์ไซส์ สามสิบหก นิ้ว ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวก เหมาะสำหรับเด็กผู้ใหญ่ที่ต้องการจะ ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ ริมทะเล หรือว่าภูเขาน้ำตกที่ไหนก็ได้ รับรองว่าสะดวกสบายแน่นอน ส่วนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไม้มะฮอกกานีทั้งตัวนะครับผมทั้งด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับผมรวมถึงคอด้วยนะครับ เป็นคอมะฮอกกานีสวยงามนะครับผม และ fingerboard นะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมนะครับผมไม้ rosewood อีกเช่นเคยนะครับผม ตัวนี้ Blinding เอ บี เอส แบบเรียบๆ สวยๆนะครับ เรียบหรูนะครับ มาเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดขอบสวยงามเลยนะครับ ลูกบิดตัวนี้เป็นลูกบิดแบบสีโครมนะครับผม ข้างหลังสกรีน KAZUKI ภาษาญี่ปุ่นสวยงามนะครับผม เอาละครับ หมดเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปฟังเสียงกันแล้วครับ ไปเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเสียงของเจ้า KAZUKI KZ เก้าสิบห้า ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เชื่อว่าถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยสำหรับน้องๆมือใหม่ หรือว่าคุณพี่คุณน้องหลายๆคนที่ได้ฟังกันไปเนี่ยรับรองว่าต้องอยากได้กันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ที่ ไม่ว่าจะตีคอร์ด picking โซโล่ ก็ให้ความรู้สึกที่เรียกได้ว่า ได้หมดตอบโจทย์ตอบสนองได้ดีทุกอย่างเลยนะครับผม และยิ่งมือใหม่นี่หายห่วงเลยเพราะว่า ทางร้านของเราบริการ set up ทุกตัวนะครับ เล่นง่ายสบายมือแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะเป็นเจ้าของ กีตาร์ KAZUKI KZ เก้าสิบห้า ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ฟังไม่ผิดครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม กับกีตาร์ไม้มะฮอกกานีตัวนี้ไม้มะฮอกทั้งตัวนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามกันทีเดียว เอาละครับ วันนี้เราขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel Music Hub ของเรานะครับผม อย่าลืมนึกถึงดนตรีก็นึกถึงเรานะครับ Music Hub สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม